ถามก่อนร้านคาปิโปปะคาปิบาร่ามันเป็นยังไงหรอครับ คือเจ้านั่นมันเจ้าเล่ห์มาก มันใช้เครื่องมือโกงๆทั้งนั้น และแถมมันชอบเอาร่างโคลนมาบ่อยๆ ร่างจริงของมันจะเอาจริงที่แท้ นายต้องเล่นด่านที่เป็นของระดับ hard ที่พวกเธอเล่นอะหาฆาตกรมันระดับ e มันระดับ normal ระดับปกติ เออ ถ้าระดับ hard หรือ very hard เนี่ย มันจะลง กูเตรียมรอแล้ว กูอยากได้ easy normal ส่วนกูอยากได้ hard very hard ว่ะ hard ไม่ต้องการ hard มันมันน้อยเกินไปว่ะ very hard ดีกว่า ถ้านายอยากได้ very hard มันมีแค่สามด่านเองนะ ส่วน hard มีแค่สิบเอ็ดด่าน normal สี่สิบสองด่าน e easy ห้าสิบด่าน มีแค่นี้แหละที่ฉันจำได้ โอ้โห เจ้านั่นทำไมสร้างมันน้อยจังวะ น้อยตรงไหนวะ อย่างเยอะเลยมากกว่า งั้น นัดพรุ่งนี้ เออ ใกล้จะอาทิตย์หน้าละ ตอนนี้นัดพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ไปร้านคาคาปิบาร่าไป ใช่เฮ้ยจะรู้ว่าไอการหาฆาตกรเนี่ยมันง่ายแค่ไหน ในวันพรุ่งนี้ โอ้ว่าไงไอคนตกงาน ครั้งก่อนน่ะ นายเคยมาทำงานที่ของฉันไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ แต่ตอนนี้ฉันไม่ธรรมดาอีกแล้ว ฉันอ่ะจะเล่นด่านฆาตกรกับแก และแถม ฉันจะให้แกลงมาเล่นด้วย จะเอาจริงเหรอ แต่ว่าหากันน้องหุบปาก อ้าว นี่ว่าละ งั้นก็ได้ก็ได้ <laughs> งั้นเข้าเล่นยังไงเหรอครับ งั้นเธอเลือกตัวละครได้เลย ฉันมีตัวละครเพียบ เดี๋ยวฉันจะโผล่ขึ้นมาเลยแล้วกัน งั้นโผล่มาเลย ดีดนิ้ว เชิญเลือกตัวละครได้เลย เอา เป็นตัวละครเพียบ อ่ะ คุณเริ่มเลยคนแรก คนตกงาน ผมไม่ใช่คนตกงาน ผมจะเลือกตัวละครเจ้านี่เจ้าฟักทอง เจ้าฟักทองเหรอ แต่ฉันจะบอกว่าเธอเป็นอะไร แต่แถมเกมนี้ เธอจะมี sheriff ด้วยนะ ที่จะจะคอยยิงปืน อ่ะ แล้วเธอล่ะ คุณเมลอน คุณชนะร่างโคลนได้ ผมเอาตรงนี้แล้วกันนะครับทหาร งั้นเธอเอาตรงนี้เลย เอ้าจะเอาทหาร อุ้ยเอาก่อน ก็ได้ยังไม่น่าหลังสุดเลย ก็ได้ งั้นเลือกไปเลย ไปเลย ตึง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  เฮ้ย พวกนาย งั้นพวกข้างหลังก็เป็นผู้เล่นอีกคนนึงเหรอ ใช่แล้ว ฉันมาจากโลกอนาคต ใช่ พวกเราอะเป็นตัวจำลอง พวกเราเป็นไม่ใช่ เอ็น พี ซี นะ แต่พวกเราเป็นคนที่มาเล่นเกมนี้ด้วย อ่า พวกเรามีหกคน พวกเราจะเล่นกันยังไง เพราะตอนนี้มี sheriff อย่าบอกบทกันละกันนะ ถ้าบอกบทไปตานี้ ไม่หวังแพ้แน่ คือยังไงเหรอ คือเออเราจะบอกกติกานะ คือเกมเนี้ยเราจะแบ่งกันออกเป็นทีม ฆาตกรนะ ใครบอกบทแม้แต่นิดเดียว มันจะต้อง มันต้องโดนศึกศึกหนักเลยนะ คือการโดนเดาเว้ย ว่าตอนเนี้ยฆาตกรสามารถเดาได้ด้วยว่าใครเป็นอะไร แต่ฆาตกรไม่สามารถเดาตอนคนโดนนะคะ ถ้าโดนนะ จะโดนสิ่งนี้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ เออช่างมัน งั้นไปเลยไหม ไปเลยปะ เมียว เมียว นี่ quest มันทำยากจัง เอาลืมใส่หมวก เอ๊ะทำไมเกม bug หมวกไม่มาวะ อ๋อ หมวกแล้ว เอ้ย ทำยังไงวะเนี่ย ทำยากมากเลยอะ
พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าแก่เกษตรกร
เอ้ย จุ๊บ จุ๊บ
และราษฎรผู้ประสบภัยที่จังหวัดศรีสะเกษ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ หน้ากากเรา
ที่หอประชุมอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราช้สุดาสยามบรมราชกุมารี
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เออ ไม่เจอคนแล้วโอ เสร็จตู
นายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าของมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวนหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า
เพราะตูจะได้แทงใครบ้าง งั้นแค่ตาย ฉัน อะไรวิธีเล่น
กิโลกรัมแก่เกษตรกร
ชึบชิงอุ
และราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดศรีสะเกษ
ฮะ นี่แกเป็นคนทรยศเหรอ
รวม สี่ อำเภอ สี่สิบสามหมู่บ้าน
ใช
สิบ ตำบล่จำนวนหนึ่งพันห้าร้อยสองคน
ฉันเนี่ยแหละทนไม่ไหวที่จะทำ
โดยมีหม่อมหลวงจิรศักดิ์คงดีกรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธี
ไอ้เรื่องบ้าโบเนี่ย ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฮึบ
จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ฮึบ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการผลิตพันธุ์ข้าวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎร
ฮึบ แทงใจ ฮึบ
ที่ประสบภัยพิบัติ
ชิง
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจากประพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดสุรินทร์ขึ้น เพื่อผลิตข้าวพันธุ์หอมมะลิหนึ่งร้อยห้า
แทงกัดกินใจ
เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทาน
อืม
ปัจจุบันมีชุมชนที่เข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้า
อืม ฟู
พระราชทาน ใน สาม จังหวัดคือ
งั้นมุดท่อต่อเลยแล้วกัน
จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์และศรีสะเกษ
ไม่สนใจใคร
ศิลปะแบบตะวันออกกลางในมัสยิดต้นสนเป็นอย่างไร ขอเชิญชมค่ะ
ไปละ แต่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  แต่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  มีมี่อยู่ตรงนี้โอ้โอ้โอ้
แบบโดมของมัสยิดต้นสนได้แรงบันดาลใจจาก
อืมเตเตเต
ใกล้เคียงกับสีดินเหมือนสีของมัสยิดในอียิปต์ที่ใช้ดินเป็น
เออ เออเออ
กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย
ทำไมตรงนั้นมันนอนตายตรงนั้นนะ เออคือเราไม่ได้ทำนะ คือเราไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำอะไรเห็นเต็มตาเลย คือเราจะบอกว่าเราเป็นไม่ต้องพูด เป็นอะไร นี่ฉันจะมีอะไรจะพูดนะ ฉันเบื่อพวกพวกกระจอกเนี่ยนายเป็นตั้งแต่ตาที่แล้วแหละ ตอนแรกนายกระจอกมากนายนายก็ยังกระจอก ฉันไม่ได้เป็นจริงๆ อย่ามาโกหกเลยนะ ฉันจำได้ว่าตาที่แล้วนายเป็น รอบนี้มันให้ไม่มันให้นายเป็นแล้วเหรอเนี่ย ฉันไม่ได้เป็น คือฉันไม่มีอะไรพูดนะ เออคือเราไม่ได้เป็นนะ ไม่มึงไม่ต้องพูด ไม่นายรู้ไหมว่าทำอะไร ทำอะไรเหรอ ก็กดปุ่มไงเอ้ยเอ้ยกดปุ่ม กดปุ่ม ทุกคนทุกคนไอ้หมวกกันน็อกฆ่าไอ้หมวกกันน็อกฆ่า ฮะไอ้หมวกกันน็อกฆ่าเหรอ เออใช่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 ฉันกดปุ่มทันอะ คือทุกคนจะต้องมีปุ่มอันนี้ใช่ไหม ปุ่มที่มือคือเรากดเลยอะ กดอย่างนี้เลยอะเรากดแบบกดอย่างสู้ชีวิตเดี๋ยวมันจะปาดเรา อืม งั้นทุกคนโหวต คือผมโหวตไอ้ดำนะ ไม่เชื่อ ฮะ โอ้ยอีนายเรียกหมอเถื่อนมาเลยเหรอแล้วก็ถอดหมวกกันน็อกเออที่จริงเราก็อยากฆ่านายนะ ตัดตัดก็เลยตัด ตัดตัดตัด ตัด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  ตัดตัดตัดให้หมดตัด ตัดขาด้วย ตัด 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 ตัดเออ โหดเนี่ยเอามาหิด อุ้ยโหดโหดเนี่ยเอามาหิด คือ โหดเหี้ยมเอามาหิด ฮึบ เฮ้ย เรื่องนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะนี่เหรอ
จะคงความหอมได้ยังไง ร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่นอย่างนี้แพชชั่นใหม่ให้ความหอมสองเท่า
เอาเกมไม่จบปกติเกมนี้ต้องจบไม่ใช่หรอแล้วบทฆาตกรออกอะ ไม่รู้ว่ะ
ความน่ารักและรู้จักทั้งสอง ให้มากขึ้นแบบลึกสุดใจ
งั้นเรา งั้นเราไปก่อนละกันละ
รักแบบหาทางออกไม่เจอ
บาย
อี พี แรกฟินจุกๆซุปตาเอิญขอตามใจพี่หมอ
เราไปทำ quest ตรงนู้นก่อนละกัน
ความลับที่ไม่เคยรู้ในรายการพิเศษ
เออนายปิดมันหน่อยกระต่าย
รับชมทางไหน
ไม่คิดว่าเราเป็นเหรอ ใช่ ถ้าคิดว่าเราเป็นคิดถูกแล้วล่ะ อะไรอ่ะ คือฉันไม่ได้เป็นอะ แล้วเป็นอะไรอ่ะ แล้วสิ่งนี้คืออะไรล่ะเพื่อน อ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าสิ่งนี้คืออะไร ไหน อือหือ ชิง ฉันทิ้งมัน เพราะฉันไม่อยาก ใช้มัน ถ้าไม่อยากใช้มันแล้วแล้วจะเป็นทำไมอ่ะ ในใจฉันอยากเป็น ชิง ฮ่าฮ่า แกคิดผิดแล้วล่ะ อืมอุ้ย อุ้ย แกคิดว่าเก่งๆเนาะฮะ เออ ไม่นะ แทงหัวใจอีก โอ้ย อ่ะแกทำฉันได้ลงคอ อยู่ไหนนะ การฆาตกรรมนี่มัน เอ้ยเอ้ย แทงหลังเพื่อจบชีวิตแกเออ จบชีวิตแก เออ ฉันยังไม่ตายเพราะฉันยังกระพริบตาไม่ได้ โอ้ยเกือบตาย โอ้ยเกือบตาย
มีครอบครัวด้วยห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงจริงครับผม
เออ นี่นายเป็นเหรอ
นายเชนณัฐพลโอปอลพิชาธรบอสณัฐกิจประสานเคมีดีงามถึงสีสันบันเทิงชวน
นี่นายเป็นเหรอเนี่ย
ของพาน
อะ
พายอมตะกับมนุษย์อย่างโยจะลงเอยกันแบบไหนพร้อมลุ้นการคลายปมใหญ่กับเหตุการณ์คาดไม่ถึงให้เกรงกลัวไม่ไหว
ปืนอะไรอ่ะ
ตอนสุดท้ายซีรีส์
หน่อยนะแกเนี่ยฉันนี่แหละเป็นเองแหละฮ่าฮ่า นี่ปืนแม่นมันเนี่ย อือโอ้โอ้ โอ้ย อะไรเนี่ย
เป็นตัวละครอะไร
เออ เออยิงตัวซ้ำอีก ไม่เหมือนไอ้เจ้านั่นอ๋อเออ
ของเราเมื่อก่อนเขาเข้าหาเรามา ครั้งนี้เราแบบว่า
อะ
เวลาสี่ทุ่มสี่ห้าครับ
เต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  เต เต ทำไมมีเลือดเออแล้วนั่น มีด ถือปืน เพื่อนว่าไง นี่นายเป็นแล้วเหรอ นี่นายเป็นใช่ไหม เกมจบ อะไรอะ ลูกเรือชนะ เอ้านายเป็น sheriff เหรอเพื่อน ไม่เราได้เองเฉยเลย เห็นปืนก็เลยหยิบมา แสดงว่าเอ็นเอ็มหมวกเอ็มหมวกดำเป็น นาย sheriff เย้ กดติดตามตอนต่อไป